เอาละครับผมได้ยิน
ได้ยินเสียงไหม
ครับอาจารย์ครับเชิญครับ
โอเคดร.สุเมธก็ก่อนอื่นก็ขอให้ดูแผนที่โลกก่อนนะครับ
เอาละครับเป็นไงครับอาจารย์ครับ
ครับ คือแผนที่โลกอันนี้ที่เห็นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคลองไทยเราอยู่ตรงไหนนี่นะครับ แล้วก็อันนี้คลองสุแล้วก็ มาตรงนี้ก็เป็นคลองสุเอซแล้วก็คลองปานามานะครับ
สถาพรครับ ทีมงานครับ การปิดเปิดไมค์เนี่ย นะครับต้องเปิดไมค์ทั้งสองตัวเลยครับ
ดร. สุเมธพอเห็นแล้วใช่ไหมผมอยากให้พี่น้องทางบ้านได้ดูว่านี่คือแผนที่โลกที่เส้นทางเดินเรือโลกวิ่งกันจริงๆนะครับ ของไทยเราจะอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับแต่นี้ถามว่าของไทยเราเนี่ยจะมีบทบาทต่อ
ถ้าหากว่าทางเดินเรือ
เส้นของไทยเราเกิดเนี่ย มันจะเป็นเส้นทาง
อาจารย์สถาพรครับ
ครับผมได้ยินไหมครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ไปปิดไมค์เอาไว้ครับเพราะนั้นอาจารย์จะต้องพูดใหม่เลยครับเมื่อกี้เสียงอาจารย์ไม่ออกครับ
อ๋อ ครับโอเค
ครับครับครับ
โอเคอันนี้ก็ขอให้ดูแผนที่โลก ที่เรือ
ครับ
เดินจริงๆ ทุกวันนี้นะครับอันนี้คือแนวคลองไทยที่อยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้เพื่อให้มองเห็นง่ายขึ้นผมอยากพาท่านมาดูแผนที่โลก ประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นประเทศส่งออกไม่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่4เส้น3เส้นทางอยู่ปัจจุบันนี้ เส้นทางที่ ส่วนใหญ่รู้จักกันดีคือเส้นทางที่ผ่านสิงคโปร์พูดง่ายเส้นหมายเลข2นี่ครับ แล้วอีกอันคือซุนด้า แต่เรือที่กินน้ำลึกเกินกว่า 20,000 ตู้นะครับ เรือขนาดใหญ่เนี่ยจะวิ่งเส้นทางลอมบอก ซึ่งถ้าหากเราพูดถึงว่าถ้าเราขุดคลองไทยนี่นะครับ ระยะทางจากจุดเนี้ยจะมาถึงฝั่งที่จะไปยังยุโรปเนี่ย มันจะทำให้เรานี่ย่นระยะทางได้ ระหว่าง 3-7 วันพูดง่ายๆนั่นก็หมายความว่าถ้าหากคลองไทยเราเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะทำให้การขนส่งสินค้าของโลกเนี่ยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายแต่ละปีมหาศาล นะครับ เพราะฉะนั้นทำไม ทุกวันนี้เนี่ยเรือยังต้องมาใช้เส้นทางลอมบอกกับสิงคโปร์ก็เพราะว่าถ้าหากเรามีทางเลือกให้เขาเนี่ยเขาจะมา เส้นทางของคลองไทย มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีเรือผ่านเป็นประจำถามว่ามันลดต้นทุนมากขนาดไหน เพราะเรือขนาด 20,000 ตู้นี่ค่าใช้จ่ายวันนึงไม่ต่ำกว่าวันละเกือบ200 ล้านบาทต่อลำต่อวันนะครับ ถ้าหากสามารถประหยัดได้ถึง7วันท่านลองจินตนาการดูครับเรือที่วิ่ง จากกลุ่มประเทศตะวันออกเนี่ยไม่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนเนี่ย ผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยเขาบอกว่าเวลานี้เกินกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย เรือจะวิ่งผ่าน ช่องแคบของไต้หวัน Strait ของไต้หวัน Strait เนี่ย เกินกว่าครึ่งหนึ่งของโลกทุกวันเนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าเรือที่ขนาดกินน้ำลึกขนาด 20,000 ตู้ขึ้นไปเนี่ยเกือบ 80 หรือ 90% ก็มาวิ่งผ่านทางนี้เหมือนกันก่อนที่สงคราม ยูเครนกับ รัสเซียนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่เปลี่ยนทีนี้เรามาดูแผนที่ว่าถ้าหากเราขุดคลองไทยเนี่ยแนวทางมันจะเป็นลักษณะตรงเลยนะครับจากตะวันออกจากประเทศกลุ่มตะวันออกเนี่ยวิ่งตรงมาเลยมาออกคลองไทยเนี่ยจะล่นระยะทางอย่างน้อยแต่ละลำไม่ต่ำกว่า7วันเรือขนาดใหญ่ ท่านก็จินตนาการดูค่าใช้จ่ายต่อละลำไม่ต่ำกว่าวันละ200ล้านบาทนะครับ แล้วถ้า7วันเขาประหยัดเนี่ย ตกวันละเท่าไหร่ครับ7วัน พันกว่าล้านบาทต่อลำนะครับ แต่นี่เรามาดูว่าทำไม คลองไทยเราเนี่ยอย่างที่ดร.สุเมธหรือพวกเราพยายามผลักดันเนี่ย ทำไมประเทศไทย จะไม่ต้องสร้างได้หรือเปล่า แต่ถามว่าการถ้าหากเราไม่สร้างเนี่ยทุกวันนี้เราเสียหายเสียค่าใช้จ่ายให้กับสิงคโปร์แต่ละปีไม่ต่ำกว่า600,000 ล้านบาทต่อวันต่อปีนะครับดร.สุเมธ
อาจารย์ครับไอ้ตัวเลข600,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมันมาจากการศึกษา ในช่วงไหนครับอาจารย์สถาพรครับ
ครับ ท่านดูจากแผนที่โลก นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู
ครับ
คือทุกวันนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ของประเทศไทยนะครับ ผ่านที่สิงคโปร์เนี่ย แต่ละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า20ล้านตู้ ท่านลองจินตนาการสิครับสมมติว่าเรือที่มาจาก แหลมฉบังเนี่ยวิ่งมาที่สิงคโปร์นะครับทุกวันเนี่ยวิ่งมาที่สิงคโปร์ ขากลับจากยุโรปเรือปกติเนี่ยพอวิ่งมานี่ปั๊บ แล้วออกไปยังยุโรปไปอเมริกาเขาจะต้องกลับมาที่เดิมคือที่สิงคโปร์พูดยังไงเราจะต้อง มาพักผ่านที่สิงคโปร์แต่ละเที่ยว สองครั้งต่อเที่ยวพูดง่ายๆเรามีตู้คอนเทนเนอร์ที่ผ่านที่สิงคโปร์ไม่ต่ำกว่าปีละ20ล้านตู้ดร.สุเมธ
ครับ ครับ
ถามว่าตัวเลข20ล้านตู้เนี่ย ท่านจินตนาการดูสิครับ แต่ละปีเนี่ยสิงคโปร์มีเรือผ่านท่าสิงคโปร์นะครับประมาณ36ล้านตู้ต่อปีท่านลองคิดดู เราคิดแค่20ล้านตู้ต่อปี แต่ละตู้นี่ท่านลองดูตัวเลข ที่เห็นตั้งอยู่นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อตู้นะครับ จากแหลมฉบังมายังสิงคโปร์เนี่ยค่าระวังเรือนะครับ 15,000 ถึง 30,000 บาทพูดง่ายๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบต่ำๆนะครับแต่ละตู้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000 ตู้ต่อ 30,000 บาทต่อตู้เนี่ย ปีหนึ่ง20ล้านตู้เนี่ยท่านดร.สุเมธว่ามันกี่หมื่นล้านครับกี่แสนล้าน
600,000 ล้านครับ
600,000 ล้านนี่คือสิ่งที่เราเสียแน่นอนทุกวันนี้ แล้วยิ่งตอนนี้ด้วยภาวะสงครามเราเสียแพงยิ่งกว่านี้อีก นะครับทีนี้ท่านลองดูต่อไป
ทีนี้อาจารย์สถาพรผมมีตัวเลขอยู่ตัวหนึ่งครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมติดตามโครงการจะนะ
ครับ ครับ
เมืองต้นแบบนะครับจะนะที่เขาจะสร้างท่าเรือเนี่ยมันมีตัวเลขว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยสินค้าในภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยเวลาจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย จะต้องขนด้วย รถเทรลเลอร์นะครับรถลากตู้คอนเทนเนอร์แล้วไปออกที่ท่าเรือปีนังผ่านด่านสะเดาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่า
ครับ
เสียค่าใช้จ่ายปีหนึ่งเนี่ยประมาณ1 ถึง 2 แสนล้านบาทต่อปีด้วยนะครับอาจารย์ครับ
โอ้โห ครับ แน่นอนนี่พูดถึงเราเสียให้สิงคโปร์นะครับ600,000 ล้านบาทต่อปี ดร.สุเมธยังลืมไปหรือเปล่าว่า ถ้าหากของไทยของเรามีท่าเรือเนี่ยเราจะสร้างงานให้กับเราไม่ต่ำกว่าปีละ300,000 งานต่อปีนะครับ
ครับครับ
นั่นก็ไม่เราสูญเสียเงินทุกวันนี้ไม่พอเรายังสูญเสียการจ้างงานอีกด้วย เพราะฉะนั้นผมนึกบอกได้เลยว่าการที่เราไม่มีคลองไทยเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสมหาศาลแต่นี้ดร.สุเมธดูต่อไปนะครับ นอกจากถ้าเราไม่ต้องไปใช้ท่าเรือสิงคโปร์ ท่านทราบไหมครับว่าสินค้าทุกอย่าง ที่มาจากยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยที่จะต้องมาที่แหลมฉบังเนี่ยไม่ว่าเรือขนน้ำมันเรือขนแก๊สหรือขนอะไรก็ตามที่ไม่ต้องใช้ท่าเรือสิงคโปร์เราเสียหายประมาณปีไม่ต่ำกว่า300,000 ล้านบาทต่อปีนะดร.สุเมธ นึกออกไหมครับ ถึงแม้เราจะไม่ไปใช้ท่าเรือสิงคโปร์แต่เราก็ยังต้องเสียเพราะว่าเรือของเราเนี่ย ดร.สุเมธดูเราต้องวิ่งอ้อมสิงคโปร์แล้วก็มาออกเนี่ย 2,500 กิโลเมตร เห็นภาพไหมดร.สุเมธ
ครับเห็นภาพครับเห็นครับนึกภาพออก
แต่ถ้าหากว่าเรามีคลองไทยเนี่ยมันจะเหลือ800 กิโลเมตรพูดได้ง่าย หมายความว่าทุกวันนี้เรือวิ่งจากแหลมฉบังเพื่อจะออกมายัง ยุโรปเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาช่วงเนี้ยประมาณ 2,500 กิโลเมตรพูดง่ายเสียเวลาไม่ต่ำกว่า6 วันอ่ะ 5-6 วัน
อืม
แต่ถ้าหากเรามีคลองไทยวันเดียวก็ออกไปได้แล้ว นี่ก็หมายความว่าจริงๆอ่ะถ้าหาก
ครับ
EEC เนี่ยลองจากคลองไทยเกิด EEC นี่จะมีคนมาลงทุนอีกมหาศาลเลยครับเพราะมันจะลดต้นทุนการขนส่ง นึกภาพออกไหมครับ เพราะ EEC เนี่ย
นึกภาพออกครับ
เพราะว่า EEC เนี่ยทุกวันนี้ค่าขนส่งเขาต้องอ้อมสิงคโปร์แต่ถ้าหากคลองไทยเกิดเขาจะย่นไปตั้ง จาก 2,500 กิโลเหลือ 800 กิโลเมตรดร.สุเมธมันจะประหยัดขนาดไหน
โอ้ยแล้วอาจารย์สถาพรผมเนี่ยคิดถึงว่าปีนี้ทั้งปีนะ
ครับ ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยราคาเชื้อเพลิงเนี่ยขยับขึ้นไปเป็น100%เนี่ยนี่ถ้าเกิดว่าคลองไทยเราเกิดเมื่อ10 ปี20 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับก็คงจะทำให้โลกเนี่ย
ครับ
ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไปได้เยอะมากๆเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ แน่นอนมลภาวะโลกจะหายไปเยอะแล้วดร.ไม่ดูต่อไปดูต่อไป ท่านทราบไหมครับเรายังจะต้องขนตู้คอนเทนเนอร์ไปใช้ท่าเรือที่มาเลเซียอีก เพราะว่าเรือ ตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่เลย แหลมฉบังเนี่ยเขาไม่มาลงที่แหลมฉบังแล้วเขา ใส่รถ บรรทุกไปลงที่ท่าเรือมาเลเซียเลย ท่านลองคิดดู ไม่รู้กี่แสนล้านไม่รู้กี่แสนตู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัวเลขอันนี้ แต่ก็หลายล้านคิดเป็นเงินก็หลายแสนล้านบาทมันหลายเป็นหมื่น ล้านบาทเหมือนกันแหละครับที่เราสูญเสียไป นี่คือสิ่งที่เราเห็นชัดๆว่าเราสูญเสียจากการที่เราไม่มีคลองไทย นึกภาพออกไหมครับ
ครับนึกออกครับนึกออกครับ
โอเคทีนี้ดร.สุเวชจะถามว่าแล้วผมเอาตัวเลขนี้มาได้ยังไง นะ โอเคผมอยากให้ท่านดู ผมอยากให้ดูว่า มันมีข้อมูล จาก การศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพในระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทยนี้นะครับ ท่านลองดูสิครับของสิงคโปร์นี่ 4.06 อันนี้เป็นค่า index เต็มคือ 5 ของไทยเราอยู่ตรงจุดเนี้ย พูดง่ายๆทุกวันนี้ระบบการพัฒนาของเราเนี่ยมันไปไม่ได้ดีกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าระบบโครงสร้างของเราทำเลของเรามันไม่สามารถจะลดต้นทุนได้ในเรื่องของโลจิสติกส์ คือพูดง่ายๆทุกวันนี้เรือของเรายังต้องอ้อมสิงคโปร์อยู่ทุกวันน่ะ มันถึงทำให้ต้นทุนของเราสูงนะครับ
ครับ
แต่นี้ท่านลองดู อันนี้เป็นข้อมูลของ World Bank นะครับ เขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยค่าโลจิสติกเนี่ยแค่ 8%
อืม
ใช่ไหมของเรา 20%
โอ้
ท่านลองคิดดู ถ้าเราเอา 20% มาคูณของปีงบประมาณที่ผมเอาตัวอย่างของปีพ.ศ. รู้สึก 2519 หรือไงเนี่ย GDP ของเรา 16.35 ล้านบาทพูดง่ายๆประมาณ3 ล้าน 3.2 ล้านล้านบาทพูดง่ายๆนั่นก็หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายจ่ายของระบบการขนส่งของประเทศไทยทั้งประเทศมากกว่างบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยแต่พูดง่ายๆใช่ไหม
อืม
แล้วท่านคิดว่าถ้าเป็นบริษัทเจ๊งไหมครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ถ้าบริษัทค่าขนส่งแพงกว่ารายจ่ายของทั้งบริษัทอย่างเงี้ย
ครับเจ๋งครับอาจารย์ครับเจ๋งครับ
นี่คือตัวเลขที่เราโกหกไม่ได้ นะครับ
อืม
แล้วท่านมาดูของสิงคโปร์ครับ 8% 8% ทั้งที่เขาขนสินค้า ไปไหนบ้างท่านทราบไหมครับ ส่งไปทั่วโลก120ประเทศแล้วไปทั่วท่าเรือ600กว่าประเทศท่านลองคิดดู ใช่ไหมครับ แต่กลับปรากฏว่าค่าโลจิสติกของเขากลับถูกกว่าเราอ่ะท่านลองคิดดู
ครับ
ท่านคิดว่า ถ้าไม่เป็นเพราะเราไม่มีของไทยใช่ไหมที่มันทำให้เราต้นทุนโลจิสติกเราได้สูงขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือข้อมูลยืนยันว่าตราบใดถ้าเราไม่มีของไทยเราจะต้องจ่ายอย่างนี้ให้กับ ประเทศอื่นไม่ต่ำกว่าปีละเกือบ1 ล้านล้านบาทอะดร.สุเมธ
โอ้ยนี่เราก็จ่ายอย่างนี้มา
มันหลายสิบปีแล้ว
ยาวนาน 20 30 ปีหลายสิบปีแล้วเนี่ยครับอาจารย์
โอ้ยนานแล้วครับ หลายนานแล้วแต่แล้วก็ถูกปิดหูปิดตา ท่านก็รู้ทำไมผีโมแปงมันถึงเต็มบ้านเต็มเมืองเราไง
ครับ
ประเทศเขาอยากเสียไหมล่ะครับประเทศเพื่อนบ้านที่รักของเราอ่ะ ท่านทราบไหมประชากรเขาไม่ถึง6 ล้านคน เขามี GDP มีรายได้มีเงินสำรองมากกว่าเราต้อง2 เท่าครึ่งอ่ะเท่าครึ่งอ่ะมากกว่าเราอ่ะ เราไม่ได้อิจฉาแต่ว่า
เอ๊ะอาจารย์สถาพรครับ
ครับ
มันมีเหตุผลหนึ่งเขา ผมก็พูดเขาก็พูดกันแล้วผมก็ยิ้มยิ้มเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าเราสร้างคลองไทยแล้วเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับสิงคโปร์นะครับทำให้เศรษฐกิจของสิงคโปร์มันก็ตกลงแล้วก็จะไปกระทบกับมาเลเซีย
ครับ
อย่างนี้มันเหตุผลอย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับ
มันเขาเป็นพ่อเราหรือไงล่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วเราเวลาเราต้องไปเป็นหนี้ IMF นี่เขาช่วยเราหรือเปล่าล่ะ เราประชาชนเรายากจนทุกวันนี้รัฐบาลต้องกรรมการ
เออครับ
คนละครึ่งอ่ะ ใช่ไหม ซื้อของคนละครึ่งกับรัฐบาลเนี่ยแล้วเขามาจ่ายให้เราหรือเปล่าล่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ดร. สเมธรู้ไหมว่าตอนนี้เราเป็นหนี้ครัวเรือนไม่ต่ำกว่า15ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 14.5 ล้านล้านบาทนึงไงเนี่ยหนี้ครัวเรือนนะครับอย่างเดียว
ครับ
แล้วท่านคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนมาปลดหนี้ประชาชนได้ถ้าเราไม่ยังปล่อยให้เป็นอยู่อย่างเนี้ย
เอออาจารย์สถาพรเนี่ยแหมเนี่ยเดี๋ยวลงรายละเอียดไปเนี่ยมันก็จะเพลินเลยนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผมจะบอกให้แต่ตอนนี้ผมถามจริงๆเลยอาจารย์สถาพรว่าเมื่อตอนที่วุฒิสภา
ครับ ผมจะบอก
เขาทำการศึกษา เบื้องต้นแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2548
ครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลมันก็เกิดรัฐบาลปฏิวัติรัฐประหารนะ
ครับ 3 เดือนหลังจากที่ผ่านแล้ว3 เดือนก็ปฏิวัติแล้ว
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดปรากฏการณ์ เสื้อเหลืองเสื้อแดงชุมนุมกันประเทศก็ไม่ได้พัฒนาอันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ครับครับ
แต่ตั้งแต่ 2557 เนี่ยตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยมัน 8 ปีกว่าๆ
ครับ
แล้วก็ข้อเสนอของท่านอดีตนายกธานินทร์ไกรวิเชียร ท่านพลเอกหาญลีนานนท์ที่เสนอให้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้รีบทำการศึกษา เพื่อสร้างคลองไทยเนี่ยเหตุผลอะไรครับอาจารย์ครับที่เป็นเหตุผลหลักที่รัฐบาลนี้ไม่ได้ตัดสินใจที่จะขับเคลื่อนแนวคิดในการสร้างคลองไทยครับอาจารย์พอทราบไหมครับ
คือผมว่ามันเป็นผลประโยชน์การเมืองระดับโลก ดร.สมิธ
อืม ครับ
ท่านก็รู้อยู่ว่าสิงคโปร์เนี่ย เราก็ไม่โทษเขานะครับเพราะถ้าประเทศไทยเป็นสิงคโปร์เราก็ต้องทำอย่างสิงคโปร์แหละครับต้องเอาคนในประเทศเป็นหลัก ใช่ไหมครับ เพราะงั้นผมถึงไม่แปลกใจว่า ทุกครั้งที่โครงการนี้พูดเข้ามาหรือมีอะไรก็จะต้องมี คนของเราเองนี่ครับพยายามจะหยุดยั้งพยายามต่อต้าน ไม่ยอมให้ข้อมูลจริงกับประชาชน เพราะงั้นถึงบอกว่าเราเนี่ยถูกปิดหูปิดตามาเกือบ50 ปีนะครับดร.สุเมธ
ครับ
ผมบอกได้เลย ถ้าหากประเทศไทยมีนายก ประเทศไทยเหมือนกับลีกวนยูประเทศไทยแบบนี้ คนไทยจะอยู่อย่างสบายมากเลยครับ
ครับ
ผมก็ยอมรับว่า สิงคโปร์เขาได้นายกที่รักบ้านรักเมืองจริงจังกับบ้านกับเมืองเขาทำทุกอย่าง เขาเอาประเทศเป็นตัวตั้งอ่ะง่ายๆพูดง่ายๆดร.สุเมธลองดูข้อมูลที่ผมให้ดูเนี่ยประชากรของเขาเนี่ยไม่ถึง6
ครับ
ล้านคน แต่ท่านลองคิดดูรายได้ต่อหัวเขา150,000
ครับ
บาทต่อเดือนของเราเนี่ย10,000 กว่าบาทต่อเดือนอ่ะ10 กว่าเท่าอ่ะท่านดูคิดดู แล้วเราไม่ได้อิจฉาแต่ว่าเราเองรู้ปัญหาแต่เรากลับไม่ยอมทำมีคนนักผมไม่รู้จะเรียกว่านักการเมืองเราหรือว่าคนของเราเนี่ย ยอมเป็นผีโม่แป้งให้สิงคโปร์เนี่ยแหละครับ
ไอ้ผีโม่แป้งนี่มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้ ภาษีจีนไงเขาบอกว่า ใช้เงินสักอย่าง อะไรก็ทำได้
อ๋อ
ใช่ไหม
<laughs> ผีโม่แป้งผีโม่
ผีโม่แป้งมันทำได้ทุกอย่างครับมีผลประโยชน์ให้เขาแล้วกัน
อ๋อครับ เอ๊ะแต่ตอนที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเราของสภาทำการศึกษาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ไปร่วมประชุมอยู่บางครั้งก็เห็นมีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตของสิงคโปร์เนี่ยก็พยายามที่จะมาพบมาล็อบบี้แม้กระทั่งไปขอพบประธาน วุฒิสภานะท่านพงเพชรเนี่ยผมก็เห็นครับเพราะตอนนั้นเนี่ย ท่านพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปต้อนรับอยู่ด้วยนะครับหมายถึงว่าเอ๊ะ เจ้าหน้าที่สถานทูตสิงคโปร์มาพบประธานวุฒิสภาทำไมนะ
ครับครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
กระบวนการของสิงคโปร์หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับสมัยของผมนะครับท่านมาหาเราถึง2 ครั้งนะดร.สุเมธ
ครับ
แต่เผอิญ ตอนนั้นเขาไม่ให้ความสำคัญกับสวเท่าไหร่วุฒิสภาเท่าไหร่เขาไปสนใจของท่านพลเอกชวลิตเพราะสมัยนั้นมันมีทำทางท่านพลเอกชวลิตก็ศึกษาเรื่องนี้ของเราก็ศึกษาเรื่องนี้แต่เขาไปเน้นทางด้านนู้นมันก็เลยทำให้ของเรานี่ไม่มีอะไรมารบกวนเท่าไหร่แต่ก็มาเราถึง2
ครับ ครับ
ครั้งนะครับเชิญเราไปทานผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนนั้นก็ไปทานด้วยกันมีท่านพลโท มีท่านคำนวณท่านพลโทโอภาส ไปนั่งทานกันผมก็ยังสงสัยมันจะคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ยว่าไม่เห็นคุยสักทีกินเสร็จก็กลับบ้าน
ครับ
สองครั้งนะครับ ที่
ครับครับ
ไอ พาเลทปรินเซสเนี่ยที่ใกล้กับสภาน่ะผมก็ยังสงสัยมากินแล้วไม่คุยอะไรเลยเหรอเนี่ย
อ่าครับครับ
แต่เป็น บุญของประเทศนะครับ ถ้าเขาเอาจริงก็เอาจังกับเราก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ
ครับครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์สถาพรนะครับท่านที่ชมอยู่ทางเพจ Facebook เนี่ยจะได้เห็น เอกสารที่อาจารย์สถาพรเนี่ยโอ้โหได้อุตส่าห์ค้นฟ้าแล้วก็นำมาเผยแพร่เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์สถาพรอาจจะนำขึ้น YouTube ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมจะพยายามจะตัดต่อแล้วขึ้น YouTube ด้วย แต่วันนี้เราอาจจะพูดแบบรวมๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกเฉพาะเรื่องดีไหมครับ
ได้ ครับดีครับดีครับดีครับเชิญต่อครับอาจารย์ครับเชิญต่อครับ
โอเค ทีนี้ ครับ ทีนี้ เรื่องรูปแบบของไทยเนี่ย ผมว่าดร.สุเมธอาจจะต้องตั้ง ผลการ คุยกันเรื่องนี้เฉพาะอย่าง คลองไทยนี่มันควรจะเอาคลองเดียวหรือสองคลองหรือสี่คลองหรือห้าคลองอะไรมันดีกว่ากัน ต้องคุยกันหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หลักการของผมเนี่ยที่วุฒิสภาศึกษาตอนนั้นเนี่ย ดร.สุเมธต้องเข้าใจว่าเรือที่ผ่านคลองไทยเนี่ยถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงๆมันจะมีเรือมาใช้ไม่ต่ำกว่าวันละ200ถึง300ลำต่อวัน
ครับ
การขุดคลองเดียวนี่แน่นอนมีปัญหาแน่อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งแน่ แล้วเรือทุกวันนี้นี่มัน 20,000 ตู้ ส่วนใหญ่จะเป็นเรือขนาดใหญ่เพราะว่ายิ่งใหญ่เท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยในการขนส่งจะถูกลงนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรือถึงใหญ่ เพราะเรือขนาดใหญ่นี่มัน ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาทต่อตู้ต่อลำนะครับดร.สุเมธอาจสงให้มันแพงได้ไง ดร.สุเมธลองคิดดูเรือขนาด 20,000 ตู้เนี่ยคอนเทนเนอร์ที่อยู่ในเรือแต่ละตู้เสียค่าระวังวันละไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทคิดต่ำๆนะครับ เอา 5,000 บาทไปคูณ 20,000 สิมันกี่ร้อยล้านบาทครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม เดี๋ยวผมไม่ได้ยินเสียงดร.สุเมธ
ครับอยู่ครับผมฟังผมตั้งใจฟังและตั้งใจดูอยู่ด้วยครับ
ครับ ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ถ้าหากเรือยิ่งใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากใช้น้ำมันวันนึงไม่ต่ำกว่า400 ตันต่อวันนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นคิดแล้วเบ็ดเสร็จไม่ต่ำกว่า200 บาทต่อลำต่อวันน่ะคิดดู เพราะฉะนั้น เราทำสองคลองเนี่ยแล้ว อีกคลองนึงก็อีกทางนึงไปกลับไม่ต้องสวนกัน แล้วตรงนี้ท่าเรือนึกดูสิครับใหญ่กว่าสิงคโปร์ 4-5 เท่า ท่านทราบไหมครับตู้คอนเทนเนอร์วางท่าเรือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าตู้ละ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อวันนะครับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนี่คือท่าเรือ เรือไปก็เอาตู้คอนเทนเนอร์วางขากลับก็เอากลับไปได้เห็นไหมมันมีสองทางนี่คือท่าเรือของเราใหญ่กว่าท่าเรือสิงคโปร์ถึง 4-5 เท่าลองคิดดูดร.สุเมธ
โอ้ยอาจารย์สถาพร
ครับ
ไอแนวคลองทั้งสองฝั่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใช่ไหม
ถูกต้องอยู่ในโซนพื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณ700ตารางกิโลเมตรใหญ่เท่าสิงคโปร์พูดง่ายๆทั้งเมืองทั้งคลองทั้งอะไรเนี่ยประมาณ700ตารางกิโลเมตรใหญ่เท่าสิงคโปร์นักสเมธ
จะต้อง ครับครับ
เสร็จแล้วดรเมธฝั่งนี้เป็นสนามบิน นะครับสนามบินนี้ใหญ่ๆกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ2เท่า ลองคิดดูสิมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วตรงกลางนี่เป็นเมือง
ครับ
Entertainment Complex ใหญ่กว่าลาสเวกัสพอๆผมไม่รู้ว่าจะเท่ากับลาสเวกัสหรือเปล่านะแต่เพราะว่ามันใหญ่กว่าแมนฮัตตันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับครับ
นึกดูมันจะมีเงินเข้าประเทศเท่าไหร่นึกดูสิดร.สุเมธ ค่าเรือผ่านเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ดร.สุเมธทราบแต่แล้วสมมุติว่ามันประหยัดได้7วันเนี่ย
อืม
ดีเซลวันละ200ล้านบาท 1,400 ล้านบาทเราคิดแค่ครึ่งเดียว310ล้านบาทต่อเที่ยวอ่ะท่านคิดว่าแพงไปไหมถ้าเราคิดค่าผ่านอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ
เขาประหยัดไปได้310ล้าน เร็วขึ้น จาก6วันเหลือ1วันเนี่ย เขาประหยัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วเอาแค่ครึ่งเดียวคือแค่300ล้านบาท300ล้านบาทต่อเที่ยวต่อลำเนี่ยท่านคิดว่าโหดไปไหม
มันได้คือฟังอาจารย์เชียนช่วงดรเชียนช่วงเนี่ยดรเชียนช่วงบอกว่าค่าผ่านคลองเนี่ย ถึงแม้จะได้เยอะนะแต่การที่เราเกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษในระยะทาง90
ฮะ
กิโลเมตรเนี่ยสองฝั่งเนี่ยโอ้โห
เงิน
ดรเชียนช่วงบอกว่ามัน
แค่นี้ก็ มหาศาลอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ดร.เสเวชรู้ไหมว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามีรายได้จากท่าเรือสิงคโปร์ไม่ต่ำกว่าปีละ4ล้านล้านบาทนะ เท่าที่ผมทราบนะ4ล้านล้านบาทนะครับท่าเรือของเขาอ่ะ
ครับ
เพราะงั้น ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเราจะมีรายได้จากไหน เฉพาะค่าเรือสินค้ามาจอดเพราะคลองของเรานี่กว้าง500เมตร พูดง่ายๆถ้าเป็นไอ้เลนรถยนต์นะครับข้างละ5เลนนะพูดง่ายๆ ข้างละ5 เลนน่ะ
ครับ
ขนาดความกว้างของคลองนี่ประมาณ500เมตร เพราะงั้น เรือไม่สวนกันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุน้อยมากๆดร.สุเมธ
ครับ
เพราะงั้น เรื่องนี้เนี่ยถ้าหาก เสร็จแล้วดร.สุเมธคงจะสงสัยแล้วดินเอาไปไหน
อ่า
ใช่ไหมดินที่เราขุดได้เนี่ยจะประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เราจะมาตั้งถมสนามบินถมสนามบินถม ไอ้ ท่าเรือ ถมเมืองข้างๆเนี่ยให้สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่ต่ำกว่า3เมตรนะพูดง่ายๆเสร็จแล้วมันจะมีเหลือประมาณ
ครับ
1,000 ถึง 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเอาไปสร้างเขื่อนที่กรุงเทพ
ใช่ใช่ครับสร้างเขื่อนที่อาจารย์สถาพรพูด
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะลดต้นทุนในการสร้างมหาศาลเลยถ้าเราเอาดินจากที่นี่ไม่ต้องเสียไม่ต้องไปขุดที่ไหน
เขื่อนป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
นะครับ
อาจารย์สถาพรครับตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณ2-3 นาที
เหรอ
ผมเข้าใจว่าแฟนรายการจะต้องติดตามต่อ ในวันอาทิตย์หน้าแต่วันนี้2-3
ครับ
นาทีนี้เนี่ยผมอยากให้อาจารย์ตอบนิดนึงครับว่าที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามออกมาพูดว่าที่ไม่ได้สร้างคลองไทยเนี่ยเพราะว่า ระดับน้ำทะเลเนี่ยฝั่งอันดามันเนี่ยมันสูงกว่าอ่าวไทย2 เมตรเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามเรื่องคลองไทยมาอย่างต่อเนื่องว่าเอ๊ะทำไมท่านรัฐมนตรีพูดข้อมูลนี้ขึ้นมาข้อเท็จจริงเนี่ยมันระดับน้ำมันต่างกันมากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
เดิมเนี่ย มีคนคิดจะขุดคลองไทยไง ขุดเป็นคอคอดกาดเหมือนคลองปานามาหรือคลองสุเอซ แต่ทำไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งลงทุนสูง สองระดับน้ำสองข้างเนี่ยอันดามันกับอ่าวไทยไม่เท่ากัน อันดามันสูงกว่าอ่าวไทยประมาณ2 เมตร พอสูงกว่า2 เมตรเนี่ย ถ้าขุดเป็นคลองแล้วไม่มี station เนี่ย เป็นเหมือนอ่าวในการที่จะปรับระดับน้ำ ระบบนิเวศพังหมดเลย มันจะแรงน้ำไหล2 เมตรนี่คิดดูคิดภาพดูนะมันจะไหลแรงขนาดไหน
คือผมให้ดร.สเมธ ดูภาพของผมนี่นะครับ จริงๆเนี่ยของไทยของเราเนี่ยเป็นแหลมยื่นมาที่สิงคโปร์ประมาณ900
ครับ
เมตร900 กิโล นึกออกไหมครับ จริงๆฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นทะเลเดียวกันนึกออกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาน้ำมันขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมๆกันใช่ป่ะดร.สุเมธ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูตรรกะพื้นๆเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันสูงขึ้นเนี่ยระดับน้ำมันไม่ได้ต่างกันมาก ไม่ถึงเม็ดด้วยไม่ถึงเม็ดด้วย อันนี้เนี่ยคณะ
ครับ
กรรมาธิการวิสามัญศึกษาของไทยของสสชุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เชิญกองทัพเรือมาอธิบายแล้วมันไม่ได้สูงมากไม่ใช่เป็นปัญหาเขาก็เอา
ครับ
มาถามอยู่แล้วแต่ผมไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีผมก็น่าเป็นห่วงขณะระดับรัฐมนตรียังไม่มีข้อมูลอะไรแล้วพูดมาอย่างเนี้ยมันจะทำให้เด็กหรือใครก็ตามที่ไม่มีพื้นความรู้เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเนี่ยก็ต้องฝากท่านรัฐมนตรีด้วยขอให้หาข้อมูลให้ชัดเจนซะก่อนถึงค่อยได้พูดอะไรออกไปงั้นมันสร้างความเสียหายให้นะครับแล้วผมอยากให้ท่านดูย้อนไปเนี่ยท่านทราบไหมครับอันนี้คือ
ครับ
ช่องแคบระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซียถ้าหากว่าน้ำขึ้นน้ำลงมีปัญหาไอ้แถวนี้เรือก็คงหัวทิ่มหมดแล้วครับที่มันวิ่งอ่ะ ตรงสิงคโปร์ท่านลองคิดดูใช่ไหมครับเนี่ยหัวทิ่มหมดครับ
<laughs>
<laughs> นึกออกไหมเพราะน้ำสูงไม่เท่ากันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหัวทิ่มหมดแน่นอน
เออ เพราะว่าที่จริงๆทะเลฝั่งอ่าวไทย
ก็อันนั้น
แปซิฟิกกับอันดามันเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่แล้วมันเชื่อมกันอยู่
มันอันเดียวกันน่ะมันมหาสมุทรแปซิฟิกอันเดียวอ่ะท่านยื่นแขนออกไปเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ครับ ครับครับครับ
มันจะขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมกันดวงจันทร์ห่างจากโลกประมาณ 20,000 ไมล์อ่ะประมาณ300,000 กิโลอ่ะมันดูดมันก็ดูดทั้งซีกอ่ะพูดง่ายๆมันจะต่างกันเพียงแต่การไหลของระดับน้ำมันอาจจะปรับเสียเวลาแต่มันไม่ได้เป็นผลเลย
ครับครับครับ
ดร.สุเมธคิดดูง่ายๆแล้วกันเรือวิ่งจากอ่าวไทยเนี่ยไปอยุธยานี่สูงกว่ากันตั้ง 4-5 เมตรนะช่วงน้ำเหนือมันไหลลงมาเนี่ยเรือมันวิ่งได้ไหมล่ะ
ครับ อ่าอ่าครับครับ
ครับถึงบอกมันบางทีการพูดอะไรแบบประเภทพูดไปแล้วฉันเป็นรัฐมนตรีคนต้องฟังเพราะว่าบางทีมันทำให้เสียความรู้สึกที่ไม่ดีอันนี้ต้องฝากด้วยดร.ไม่
ครับ
ก็ไม่รู้จะต้องอธิบายยังไงเพราะมาได้ถึงขนาดนี้ควรจะมีข้อมูลชัดเจนกว่านี้ถามกองทัพเรือหรือถามใครก็ได้ที่เขาเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์สถาพรครับแหมเวลาหมดเลย
ครับ
นะครับผมขออนุญาต สัปดาห์หน้าเนี่ยขอต่อ เรื่องคลองไทยต่อนะครับอาจารย์ครับเรื่องแลนบิดเนี่ยเราคงค้างเอาไว้ก่อนเพราะว่าฟังอาจารย์สถาพรนำข้อมูลมาเสนอ
ได้ ครับครับ
ชัดเจนอย่างนี้ผมเข้าใจว่าแฟนรายการเนี่ยจะให้ความสนใจมากนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ย มาต่อเรื่องคลองไทยกันนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับยินดีครับ
นะครับวันนี้
โทษที อาทิตย์วันอาทิตย์นะครับดร.สุเมธ
วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ
โอเคครับครับครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับท่านผู้ฟังครับเวลาหมดเลยนะครับก็คงต้องลาท่านผู้ฟังไปพร้อมๆกับอาจารย์สถาพรเลยนะครับ
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็ติดตามทาง YouTube ของอาจารย์สถาพรได้นะครับ YouTube ช่องอาจารย์ใช้ชื่อ YouTube ว่าอะไรนะครับอาจารย์ครับ
ไทย Thai Canal National Club
Thai Canal
National Club
National Club นะครับ
เดี๋ยวผมจะส่งไลน์ไปให้ส่งไลน์ไปให้
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับลาเลยครับลากันไปพร้อมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ สวัสดีครับ